สวัสดีพี่น้องป้องปายสุภูสุคนนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับหนุ่มบ้านโคกมื้อนี้อยู่ที่อำเภอคอนสารบ้านน้ำอุ่นนะครับมาหาต่อกับไอ้กบคือก็หวังว่าจะมานคัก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  เติมพลังอยู่บุญครับ <laughs> เดี๋ยวเสร็จจากนี้เขาจะไปจกหังอยู่บ้านนะพี่น้องเดี๋ยวมาเลาะส่องถึงเขานี่ก่อนเป็นตะมีขนาดพูดอ่ะ โอ้บรรยากาศดี ถ่ายแบบ full frame เลยนะพี่น้อง ภาพใหญ่คมชัดขอให้คัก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  น้องไผ่หูจักบอกผมเลยด้วยครับอันนี้ต่อยังโอ้ หลบเข้าไปจ้อย ต่อแดงมือ
แม่นมาฟังพี่แหละ เห็นเป็นละพอเสีย
บินมาแล้วเนี่ยพี่น้องเนี่ยต่อยังครับเนี่ย
โอ้เนอะแม่ใหญ่กว่าแม่ใหญ่เกิน
อันนี้ต่อหัวเสียด้วยเนี่ย อันนี้ต่อหัวเสีย อีกตัวหนึ่งไอ้กบบอกว่าต่อแดงครับผมไม่รู้จัก
โอ้
ไอ้จ้อยเอาไปปีพุ่นปีพุ่นก็มีอู้เต็มอยู่
โอ้ปีมันก็รู้นู้นตัวแดงอะไรเที่ยว มันโกงเล่นเลยนะตัวแดงอะ
ไอ้กบบอกว่าต่อแดงกองนี่เลยโมเมนต์ต่ออ่านนี่เนาะ
บ่ตัวแดงครับ
เนี่ยพี่น้อง ไอ้กบบอกว่าต่อแดงเนอะน่ะบินอยู่น่ะตัวบินน่ะ
โอ้ดูสิน้ำมันห่าง
เห็นบ่ครับ
ไม่ไล่เป็นเนี่ย
หางมันใหญ่บ่ครับ
ใหญ่เลยวะปัดเนี่ย
โอ้ หวังว่าพี่น้องจะเห็นเด้อน่ะน่ะบินอยู่นะครับน่ะ เนี่ย
4-5 โลขึ้นกับลัง
ต่อแดงต่อแดงเดี๋ยวเรานำต่อแดงกันมื้อนี้ คัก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 บ่เห็น หลังจากเราดูตัวนะครับต่อแดงก็เห็นทิศทางไปแล้วแต่บ่รู้ว่าจะพอบ่เรามานำต่อหัวเสียกันก่อนนะครับก็ เห็นแล้วหนึ่งหางอยู่เทิงเขาลูกนี้พี่น้องเสียบลงเสียบลงเลยแต่บ่รู้ว่าจะอยู่ต่ำอยู่สูงไปเลยเดี๋ยวเราขึ้นไปเบิ่งกันนะครับอาจจะต้องพายของขึ้นไปเลย ไอ้กบมั่นใจอยู่ คัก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  <laughs> ไป เอาอีกแล้วพี่น้อง ขึ้นเขาอีกแล้ว โอ้ย
ต้องถึงหน้าผ้าคุณนะ
บอ เห็นบ่เนาะบ่เด้อ โอ้สันทีลีเลย ตายคัก
นี่เป็นน้ำผ้าเลย
ไปพี่น้องหวังว่าจะเห็น ขึ้นมาถึงเขาแล้วมั้งขึ้นมาแป๊บเดียวก็เห็นเลย อู้ได้อยู่ถึงยอดซางเด้อตรงนี้เด้อหาจะบ่เห็นดอกกล้องอ่ะกล้องสองทางไกลก็บ่ได้เอามา หากูบอกว่าต้องใช้วิธี ตัดทอนมันลงเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวถางข้างล่าง ใส่ชุดใส่ยางก่อนเศร้ามือก่อน คักคักคักหางใหญ่อยู่พี่น้อง ปฏิบัติการแล้วพี่น้องเดี๋ยวเราจะค่อยๆตัดลงมาเนี่ย เดี๋ยวถางเส้นทางเอาลงก่อน ผมบ่รู้ว่าสีสำเร็จบ่อาจจะตกบุ๊บลงไปพื้นมุ่นก็ได้เด้อพี่น้องเดี๋ยวต้องลุ้นกันเบิ่งครับ เดี๋ยวเบิ่งเป็นช็อตๆไปเด้อพี่น้องตัดก็ค่อยดึงลงมาหน่อยครับ ลงมาเรื่อยแล้วพี่น้อง ต่อเริ่มลงมาลุมแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวลงไป
กำลังมาพี่น้อง เยียบให้มันค่อยๆตะลุลงมาเลย
เบิ่งมีดนะ
ฮะ
เบิ่งมีดนะเด้อ
เดี๋ยวเอา โอเค
ใจเย็นใจเย็น
เอาผมมีดันไว้ให้เอา
ใจเย็นไม่จะรูดไปทำแล้วเหรอ
บตะลวด ผมดันมันไว้ผมดันมันไว้ เออยับลงมาเลย ผมดันมันไว้แล้ว เออค่อยๆตะลวดบ่เป็นทางบ่เป็นทาง บ่เป็นทาง เอาตีนสายห้ามงยับให้ได้แน่ๆมีอยู่ภาคล่างนี่ไอ้ตีนสายอะ
ฮะ
มายืนมาก่อน อีกหน่อยหนึ่ง เออ
เอาลงไปเลย
โอเค มาแล้วพี่น้องว้าวคัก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 
โอ้ โอ้ยกว่าสิได้
ไปเบิ่งข้างล่างครับ ลงแล้วมาครับแวบๆลงมาแล้วพี่น้อง งามอยู่นะครับ จากชั้น 5 ชั้น โอเคพอได้อยู่ครับ ไปเดี๋ยวไปต่อกันจะไปต่อหังอยู่บ้านหรือไปต่อหังอยู่ป่านะพี่น้อง <laughs> ไปครับครับครับ ตอนนี้มาบ้านไอ้กบเลยครับพี่น้อง ต่อแดงเขานำไปก็เห็นอยู่ เดี๋ยวไปเอามืออื่นสั้นวะสูงสูง จะเอาแบบไรบุเดี๋ยวมาจกหังอยู่บ้านไอ้กบนะครับ ปูนนะ หลายหังคัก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 เดี๋ยวเจอกันพี่น้องรอพานภูมิก่อนพานภูมิสิมาถ่ายวิดีโอ โอเคพี่น้องจัดการวันนี้จะจก3ลังบ้านไอ้กบเลยครับ มาเบิ่งรังแรกมี2รู ว้าว โอ้สุดยอด คัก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  อย่าบังกล้อง โอ้คักหลายคักหลาย
ไปไปแม่น
ดูลุมไม้กบครับ มาเบิดครับมือนี้ครับโอ้พานภูมิกับมาเด้อพี่น้อง พานบอมอยู่ข้างนอกครับโอ้ยพูดนะครับ จัดการครับพี่น้องครับ จัดไปไอ้กบ
เอาเลยครับเอาเลย ดูกัน
ไม่
ไปชั้นสอง เอา
ตรงเฮ็ดนั่งพญาเลยแหละ
นางพญาออกแล้ว
นางพญาโอ้เลยห่างนี้
สมพรแล้วล่ะเฮ็ดนางพญาไว้เถอะโนบัดเลย
เดี๋ยวแนวใส่กันพี่น้อง เอา เปียกเลย
ต้องเอาออกต้องเอาออก
โอ้อยู่บ่ได้แล้วพี่น้อง
เต็มเลยครับ
ต่อเฮ็ดนางพญาแล้วครับ ได้บ่
ไม่เอาออกไม่ได้
โอ้มันจะล้างแล้วเนี่ย
เงี้ย
พี่น้องรังนี้มันจะห้างเลยเด้อครับเนี่ย นางพญามันออกแล้วนะครับ
ตายหมด
นางพญาใต้เด้อ
ยานเลยซะเลย
ด้วยเลยเสียแก้ว
โอ้เลยครับ ต่อมันจะห้างอะพี่น้อง
โอ้เด็กแก้ว
ฮะ
เอาออกบ่ภาพเลย
ยังอยู่พันกันเดี๋ยวพอเลย
เหลือแต่สั้นบน
หน่อยเดี๋ยวพอห่างเลยนะ
ต่อจะล้างแล้วพี่น้อง
ยันที่นางพญา
บี้เลยเป็นไง บี้เลย ห่วย
เนี่ย
tag team ครับ tag team มากันครบเลยครับ
โอ้ยหมาใช่ผมเลย
งานมาในเรา
อ่ะพอ
เนี่ย
โอ้โห ต่อทางนี้มันจะล้างหนีแล้วพี่น้อง
แรงเกิน
เดี๋ยวครับมือนี้โอ้โหทีมงานเพียบ พูดเลย ไปเดี๋ยวไปต่อหางสองครับ
ลักษณะของน้ำ
มาต่อหางสองพี่น้อง
มันเป็นตัวยาวเลยครับ
โอ
โอ้โห
้สุดยอดของความงาม
เยอะแท้
เป็นยัง เป็นยังไง
ผมว่าเก็บ
เบิ่งดูไอ้กบเขาหมวกเตี้ย
โอ้เขามกแล้วนะ
มาตั้งพี่วน
โอ้ เป็นมีแล้ว
ไปพี่น้องจัดการ อันแรกมันสีห้างเนี่ย แปลกคือวะ มีแต่ตัวห้างเนี่ย
อะไร โอ้ย
ฮะ
โอ้นี่เต็มดีอยู่
เต็มบ่มันเห็นนางพญาอีกแล้วเนี่ย
เนี่ย โอ้ยเฮ็ดหนังพญากันไว้เด้อที่ไปบ้านเก่าไว้เด้อ
โอ้มันจะล้างหนีแล้วพี่น้องโอ้แต่นี่งามอยู่ อู้น่ะแต่ว่ามันเริ่มเห็นนางพญาแล้วพี่น้องมันจะล้างหนีเขาแล้วเนี่ย
เชือกเก็บไว้ได้กลัวโดนนางพญา
โอ้พี่น้องเบิ่งครับ สุดยอด
ต่อมาเข้าชุดเลยต่อย
ครับ อันนั้นเป็นแบบไหนครับต่อเข้าตี
ครับทำอะไรผมไม่ได้หรอกครับ
เห็นเหรียญไปรอด
แรงแรงกิ้วเลย
บนรอดแล้ว เบิ่งครับพี่น้องโอ้งามงามงามก็
โอ้ตัวใหญ่แล้ว ตัวใหญ่แล้ว
ใหญ่ๆเลยครับ
เอาขอบเนาะ
ฮะ
เอาขอบ
เอากรอบเอาบีครับบี
ชอบบีครับ
ตัวทางพี่ที่จะล่างเลย
เอามีแซะแบบนี้ไม่หายไป
ฮะ
ได้บ่
มาจัดการนี่
ค่อยงาม
เนี่ย
เข้าไปยังไง
เข้าได้เลยดิ บี้ตายแล้วที่ปะเนี่ย
ไปแล้ว ตัวให้ยังหรอกวะ
หักเลยครับ
ต่อเข้าชุดผ่านภูมิแล้วพี่น้อง
เลี้ยงกระถาทั้งน่ะ
แล้วตามมันละ อุ้ย
มันเป็นแผ่นเลยครับหักครับทางนั้นหักอีกอันหนึ่งครับ
เอาเป็นนะ
ว้าว กัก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 
ร้านต่อไปไม่เอา
บเอาครับพอแล้วครับ ไปต่อรังสุดท้ายครับ เกิดการจลาจลพี่น้อง ต่อทางนี้มันคือเป็นทรงแบนๆวะ โอ้โหเกิดการจลาจลพี่น้อง ดูเทียบกับไอ้กบครับ
มันขึ้นหลายเถอะ
ทางใหญ่ ใหญ่ครับ โอ้ ครับ
ให้ลองเย่เบิ่งเด้อ
เอาจัดไป
โอ้บุกล้าเย่โดนเลย
เอานิ้วนั่นนะ
พี่น้อง สุดยอด เอาเลยครับ จัดการ
โอ
โอ้้เพชรนางพญาคือกันว่ะ
ไปไวแท
โอ้มีออกไว้เลยไปเลยนะ
้ เออ
ไปแล้ว
เนาะ ตรงนี้เบิดเลยว่ะ
แกไว้ให้
โอ้หังนี่หลายชั้นว่ะ โอ้พี่น้อง
เป็นแถบเลย
สุดยอดครับสุดยอด ครับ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 
สุดยอดสุดยอดสุดยอด พักเลย
ตัดหลายๆชั้นรถไม่ต้องตัดชั้นเดียวดอก อุ้มโต
เฮ้
เป็นหางเลย
งั้นบ่
หางใหญ่ก็อุ้มโตในแท็กซี่มา
โอ้ งาม
เวลาน้ำหนักดี
งามครับงาม เด็ด อ๋อ งามครับพี่น้อง
โอ้โหแผ่นนี้
โอ้ แต่นี้สุดยอดว่ะ ได้บ่ได้ เสีย เป็นย่างอยู่ไหม มันเอาย่างในรถไอ้โอ๊ตออกแล้ว โอ้งามเลยบ่แค่นี้
แจกบ่ แจกนะวะไทยทอดงาม จะยานทึกหนัก
บ่ได้อย่างพญาตาย
ยานทึกหนักขยาย
บ่อยากใช้เชือกครับพี่น้องย่านนางพญาตาย
ล้วง ล้วง
เอาบ่ โอ้ซีกันเลย ข้างในมันแข็งนะ
โอ้ หน้าจังเด้อข้างใน
ได้บ่ ได้บ่มีอยู่สิ
ใช่ไหม
เอาความหนอก่อนก็ได้เออ
โอ้ครับ
ทางมันเอาซูมเอาดีๆเด้อ เออ สวยงามพี่น้อง ทางนี้งามกว่าหมู อันนี้ต้องเอามีดแตะ ได้บ่ โอเค จัดไป
เต็มไปเลยเถอะ
นี่นะเอาแผ่นนี้นะแผ่นสุดท้าย ดูมันลุมครับพี่น้อง ยอดเลย ครับ ครับครับครับ
อ้าว
ไหนมา อ๋อคือมีลายสันตายมันเถอะ
น้าไล่สันตัว
หกเจ็ดกันดูนะ ลงว่ะ ตายเลยครับ จะอยู่แบบนั้นครับ จะอยู่แบบนี้ หักแป๊บนึง
หาเฮ็ดเมื่อวานนี่ก็บ่เห็น
เงินกับ
นี่นะไอ้
โอ้ หลายอยู่
จกมือเข้าไปบ่ได้เนี่ย
สบาย งานใดงานนั้นครับ
เอาละวะ เอาละ ตรงมาที่ข้อนะ โอเค
เดี๋ยวไปใกล้เอาก็เอาไป
ไปแล้วพี่น้อง ผมพี่ เรียบร้อยครับ3 ให้
สองสามตัว
ขั้นตอนสุดท้ายพี่น้องหลังจากที่เราจกเอามาแล้วกัน ดังไฟไล่นะครับ ถือควันเดี๋ยวมันกับไปนะครับอุ้ยไปเบิดละ โอ้งาม เดี๋ยวเช็ดเลนกล้องก่อนพี่น้องเดี๋ยวถ่ายเบิ่งเต็มกระมังหางสุดท้ายนี่สุดยอดเลย ก๊อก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  <laughs> สรุปผลงานพี่น้องเต็มกระมังอยู่เสียดายหางแรกมันทรงหางไปแล้วนะครับหางแรกหางสองเนาะแต่หางสุดท้ายนี่โอ้โห หลายชั้นสุดยอดเลยนะครับ อันนี้เป็นหางที่ไปขึ้นเอากับกอซางกับไอ้กบเลยครับเนี่ย สวยงามครับก๊อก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  เนี่ยนะ คือบุโซต่อให้เบิ้งเด้
ว้ายเกรงใจ
ไปคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมครับลาไปก่อน ครับ